จิตภาวนา ก่อนอื่น เราตรวจ เพื่อความเรียบร้อย เพื่อความพร้อม เพื่อความสมบูรณ์ บริบูรณ์ด้วยความดำริ ให้ชอบ เพื่อจะได้มีกำลังใจ ในการปฏิบัติธรรม เราทำการปฏิบัติด้วยกำลังใจ จึงจะได้ผลได้อานิสงส์ จึงจะมีผลสำเร็จ ถ้าเรา สักแต่ว่าทำแล้ว ผลออกมา มันก็ไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ เพราะฉะนั้นเราทำด้วยสติ ความระลึกชอบ ทำด้วยปัญญา ทำความเห็นชอบ ทำด้วยศรัทธา มีความเชื่อความเลื่อมใส ในธรรมที่ชอบ ในการปฏิบัติชอบ เรามีความเพียรพยายาม ในทางที่ชอบ ที่ถูกต้อง ย่อมเป็นบุญเป็นกุศล ถึงแม้ว่าจิตของเรา จะยังไม่ถึงที่สุด เพราะเรากำลังดำเนิน การปฏิบัติ แต่การปฏิบัตินั้น ก็ไม่เปล่าจากประโยชน์ ย่อมเป็นบุญ เป็นกุศล ด้วยจิต ศรัทธาเลื่อมใส อย่างน้อยก็ได้มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ ด้วยกุศลที่เราได้ตั้งใจปฏิบัติแล้ว เราย่อมได้ความสุข ทั้งในปัจจุบัน และในเบื้องหน้า อย่างน้อยในปัจจุบันที่เราอยู่ด้วยความสงบด้วยการปฏิบัติ เราก็ได้ ห่างจากความวุ่นวาย เราก็จะได้ความรู้ความเห็นการปฏิบัติของเรา ว่าเรา แต่ละวันแต่ละเวลานั้น เราก็ตั้งอยู่ในธรรม มีพระธรรมเป็นที่พึ่ง มีกุศลธรรมเป็นเครื่องรักษาและอบรมแล้วในจิตใจของเรา เราพยายาม ออกห่างจากอกุศล เมื่อเราเห็น การกระทำของเราแต่ละวันแต่ละเวลา ประกอบไปด้วยกุศลชนิดแล้ว เราก็ย่อมมีความ ปลื้มใจและดีใจในกุศลกรรมของเรา ที่ได้กระทำและปฏิบัติ เมื่อเราทำอยู่อย่างนี้ เราก็เชื่อ เราก็เห็นการกระทำของเราเราก็รับรองตัวของเราเอง ว่าเราไม่ต้อง ไปอบายภูมิ ในทางทุกขติ เพราะเราได้เว้นแล้วได้พยายามละแล้ว ไม่กระทำให้เห็นความดีในการประพฤติการของ กระทำของเรา ให้ชัดในจิตใจของเรา ความสุขอย่างอื่น เราก็เคยได้รู้ได้เห็น ได้ประสบมาแล้ว มีแล้วมันก็หมดไปได้แล้วมันก็หาไม่ มันอยู่อย่างนี้แหละ ไม่ว่าเราไม่ว่าใครใคร มันทั่วกันหมด นี่ก็เป็นธรรมส่วนหนึ่ง ที่ปรากฏขึ้น ในตัวของเราที่เราได้พิจารณา หยิบยกขึ้นมาให้เห็นชัดในจิตใจของเรา ธรรมที่เราปรากฏในตัวของเรานี้ ย่อมมีอยู่ตลอดเวลาถ้าหากว่าเรามีสติ มีความรู้ตัวระลึกเข้ามาแล้ว เราก็จะได้รู้ได้เห็น ในส่วนที่มันสร้าง ปรุงแต่ง ในสิ่งที่เราไม่ต้องการในสิ่งที่เราไม่ชอบ ในสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดมันก็เกิดโผล่ขึ้นมา การเกิด ของอารมณ์ ที่ไม่ดี มันเกิดไม่ได้เกิดเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข เพื่อความผ่องใส เพื่อความสงบ ทางจิตใจเลย แต่มันเกิดเพื่อความฟุ้งซ่านเพื่อความรำคาญ ทางจิตใจ เพื่อความกระทบกระเทือนให้เกิดความวุ่นวาย เกิดความไม่สบายทั้งกายและทั้งทางจิตใจ เพราะฉะนั้นอารมณ์ประเภทนั้นเราก็ได้ รู้ได้เห็น ที่มาของความไม่สบายที่มาของความทุกข์ เมื่อเราเห็นชัดอย่างนี้แล้ว เราก็สำรวมระวังอย่าให้มันเกิด อย่าให้มันมีเพราะมันเกิดมาไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความเบิกบานเพื่อความสำราญทั้งร่างกายและจิตใจเลย แม้แต่ความคิดทางจิตใจ ในทางที่ไม่ดีเมื่อคิดแล้วก็ไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์ เป็นความดำริที่ไม่ชอบ ที่พระพุทธเจ้าสอนให้เว้นการดำริที่ไม่ชอบ และให้ดำริชอบ ให้เรารู้จักเลือก ความดำริเป็นสิ่งที่สำคัญ ท่านว่าให้เว้น ดำริทางอกุศลเสีย ให้ดำริในเรื่องกุศล ในเรื่องทำจิตใจของเราให้ผ่องแผ้ว ในเรื่องรักษากายของเราให้งาม ในเรื่องรักษาวาจาจิตใจของเราให้งาม ในเรื่องระลึกรู้ตัว เรื่องการปฏิบัติภาวนาเจริญสมถะภาวนา คืออบรมจิตใจของเราให้สงบ ดำริในการเจริญวิปัสสนาภาวนา พิจารณาขันธ์คือกายของเรา รูปขันธ์คืออัตภาพร่างกาย นามขันธ์ก็คือความสุขความทุกข์ ความจำหมายรู้ความปรุงความแต่ง ตลอดถึง ความรู้ ต่างๆ รู้รูปรู้เสียงรู้กลิ่นรู้รสรู้ต่างๆ ถ้าเรามา ใช้สิ่งเหล่านี้ให้เป็นกุศล เราก็จะปรากฏผลออกมา ในทางที่ให้เกิดประโยชน์ แก่ตัวของเราเอง ให้มีความสงบสุขมีความผ่องใส สิ่งเหล่านี้เราไม่ได้เชื่อตามใคร ไม่มีใครมาหลอกลวงให้เราหลงเชื่อ มันเป็นธรรมที่มีประจำอยู่ทั้งในกายและในจิตใจของเรา ถ้าจิตใจของเราได้ความสงบความวิเวกแล้วมาพิจารณาเราเห็นชัด ทั้งในส่วนหยาบทั้งในส่วนละเอียด ยิ่งเห็นมากเท่าไหร่ยิ่งเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ตัวเรา ให้เราได้ความรู้ความฉลาด ได้ความผ่องใสในจิตใจของเรานี่ ประโยชน์ของการปฏิบัติ เราได้ความสุข สมควรแก่ ภาวะของตนของตน มีที่ไหนล่ะ จะได้ปฏิบัติรู้ธรรมเห็นธรรมได้ความสงบสุขอย่างนี้ ในโลก เพราะฉะนั้นการมาศึกษาปฏิบัติของเรา เราควรให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก ควรให้ความพอใจ ทำความเลื่อมใส ให้เกิดความเพียรพยายามไม่ท้อถอย ให้ต่อเนื่องกันเพราะเป็นงานที่ไม่ใช่ภาระอันหนัก วุ่นวายเหมือนกับงานอย่างอื่น ไม่มีงานอะไรที่งามเหมือนกับงานเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา สำรวมกายวาจาใจให้งาม เป็นงานที่ งามพร้อมทุกอย่าง จะไปหาที่ไหน สิ่งใดที่เป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแล้ว เราก็ควรเอาใจใส่ทุ่มเทเวลาให้ได้ทำงานในส่วนนี้ให้มากเท่าไหร่ ยิ่งเป็นประโยชน์แก่ตัวของเรา เกิดสติเกิดปัญญา ญาณขึ้นมา ยอมรู้ยอมเห็นธรรม ที่สลับซับซ้อน หลอกลวงคน ผู้ไม่มีโอกาสที่จะรู้ ถูก ความหลงหลอกลวง แล้วหลอกลวงเล่า ไม่มีขอบเขต ว่าจะหลุดพ้นเมื่อไหร่ ถ้าเราไม่หันหน้ามาศึกษาและปฏิบัติ ดูธรรมที่มีประจำอยู่ในกายในใจของเรา ความสุขก็มีอยู่พร้อมถ้าเราปฏิบัติถูก ปฏิบัติตรงปฏิบัติถูกต้อง มี ให้เราได้ ดูได้รู้ได้เห็น ตลอดเวลา เป็นอากาลิโกไม่เลือกกาลไม่เลือกเวลา ไม่เลือกเพศ ไม่เลือก วัย ในสมัยครั้งพุทธกาลพระองค์ทรงสอน ทุกเพศทุกวัยได้บรรลุตั้งแต่เด็กอายุ7 ขวบจนถึงอายุแก่ๆไปปฏิบัติโดยความภาคความเพียรก็ย่อมสำเร็จ ได้เป็นจำนวนมาก มีบางคน อยู่จนอายุแก่เพื่อ ลูกก็ใหญ่โตหมดแล้ว สมบัติก็แบ่งให้ลูกหมดมีลูกหลายคน ผลที่สุดสมบัติให้ลูกหมดแล้วเราก็ไป อาศัยลูกคนนั้นบ้างลูกคนนี้บ้าง ต่อมาภายหลังลูกเขาก็ไม่ดูแลเอื้อเฟื้อ ไม่สนใจกับแม่ เพราะไม่มีสมบัติอะไรเหลืออยู่เขาเอาไปหมดแล้ว เขาก็เลยไม่ให้ความสำคัญ บางคนก็พูดใส่แม่มีแต่ลูกคนเดียวหรือ แม่ก็ลุกขึ้นน้อยใจ ก็ไปหาลูกคนอื่นเอง พอไปอยู่เขานานๆเขาเบื่อเขาก็พูดใส่ ผลที่สุดตัวเองก็อายุมากแล้ว ตัดสินใจเข้าวัด ไปขออ้อนวอนขอบวชเป็นนางภิกษุณี ด้วยอำนาจที่ ก็รู้สึกตัวว่า เรามีอายุแก่ พยายามทั้งความเพียรทั้งกลางวัน ไม่ประมาท เห็นโทษทุกข์ ความไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนเห็น อายุมากแล้วก็ไม่มีใครสนใจเอาใจใส่คือเกิดมานะในจิตในใจเร่งทำความเพียร ไม่นานก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นเราจะไปอ้างว่าเราแก่จะไม่ได้อะไรอย่าไปอ้าง ไม่ได้เลือกหรอกถ้าตั้งใจปฏิบัติจริง ความสำเร็จทางจิตใจเนี่ยมันไม่ได้หนักหนาอะไร มันครู่เดียวขณะเดียวมันก็ รู้แจ้งแทงตลอด เพราะฉะนั้นเราทุกคนอย่าประมาทว่าเราอายุมากแล้วคงจะไม่ได้อะไร หรืออย่าประมาทว่าเรายังหนุ่มคงจะไม่รู้เห็นอะไร ไม่แน่ถ้าหากว่าบุญบารมีของเรา สมบูรณ์เต็มรอบแล้วเราก็จะรู้ได้เห็นได้ถึงแม้ว่ายังไม่ตรัสรู้แต่เราก็ได้ ทำความเพียรขยับ <coughs> ภูมิจิตใจของเราให้สูงขึ้น <coughs> ดีกว่าเราปล่อยให้เนินช้าไม่ทำความเพียร เพราะฉะนั้นเราควรมีความหวัง ในสมัยครั้งพุทธกาล ท่านตั้งใจว่า เราจะเพียรพยายาม ให้สำเร็จ เร็วๆในต้นพรรษานี่แหละ เวลาเข้าพรรษาตั้งความเพียร ให้สำเร็จในเดือนที่แรก ทำเพียรไปไม่สำเร็จเอาเราจะเพียรพยายามให้สำเร็จในเดือนที่สอง เร่งทำความเพียรแต่ยังไม่สำเร็จก็ตั้งความหวังอีก เราจะสำเร็จในเดือนสุดท้าย ในอาทิตย์สุดท้ายตลอดถึงในวันสุดท้าย เอาจนให้สำเร็จนั่น ตั้ง ปลุกระดมจิตใจเพื่อให้เกิดความเพียรพยายามไม่ท้อถอยตั้งความหวังไว้ ว่าต้องสำเร็จเมื่อเราทำจริง ก็ต้องรู้จริงเห็นจริง เพราะความจริงนั้นมีอยู่แล้ว ทุกข์ที่ทำให้เราเบื่อหน่ายที่เรา ไม่ปรารถนาก็มีอยู่เป็นจำนวนมาก ทั้งภายนอกทั้งภายใน ทั้งในตัวของเราทั้งในตัวของคนอื่น กับสิ่งอื่นไม่ใช่ว่าไม่มี ความสุขที่ทำให้มัวเมาทำให้หลงหลอกลวงก็มีมากทั้งภายในทั้งเราทั้งเขา เพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้ ควรมีสติระมัดระวังสำรวม เพราะความสุขเล็กๆน้อยๆที่สังขารทั้งหลายมันปรุงหลอก เป็นดอกไม้ของพญามารนี้เยอะแยะทำให้เนินช้าเสียเวลาตกหลุมพราง ได้ตกนรกหมกไหมเพราะความสุขนี่แหละ ก็อาชญากรชยากรรมทำชั่วเยอะแยะ เพราะความสุขอันจอมปลอมนี้เองหลอกลวง เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ความจริง เราเป็นลูกศิษย์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งใจปฏิบัติ ใครไม่พ้นเราพ้นคนเดียวก็ยังดีกว่า ใครไม่รู้เรารู้คนเดียว ถ้าใครจะมารู้ให้เรา นี่เราตั้งใจอย่างนี้ผู้ปฏิบัติ สอนตนเองอย่างนี้เตือนเราอย่างนี้ อุบายเรียกว่าใช้อุบายแยบคายเพื่อให้เกิดกำลังใจไม่ให้ท้อถอย เพื่อให้รู้ธรรมเห็นธรรมอันเป็นความจริง จากนี้ไปภาวนาต่อ สมควรแก่เวลาแล้วจึงเลิกพร้อมกัน